สบายดีมูเพื่อนชาวยูทูบทั้งหลายเมื่อนี้มาพบกับข้าพเจ้าอีกในช่องเควินเนาะเมื่อนี้ข้าพเจ้าจะมาสอนหรื่าวแวนะนำดานสางบัญชี gmail เนาะสำหรับัยที่ว่าสางเป็นแล้วก็สามารถเดินผ่านไปได้สำหรับัยที่วาท่านเป็นกะเบอ่งคลิปนี้เนาะก่อนจะไปหรับชมคลิปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดซับสไคร b ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เห็นคลิปต่อไปเลยเนาะก่อนอื่นหมดกดภไพทีโบเทนมีแอป m m i l l ตัวนี้เนาะก็ต้องไปดาวน์โหลดก่อนสำหรับภไยที่ใส่ Android มันเป็นโหลดได้ที่ Play Store เนาะหลังจากดาวน์โหลดสำเร็จแล้วก็ให้กดเข้ามาที่ตัวแอปได้เลยเนาะตัวแอป Gmail พอมหาหอนานี้ให้กดไปที่โปรไฟล์ด่านเทิงนี่เนาะตัวนี้หลังจากนั้นมันจะเด้งมาหน้าน,นี่ให้กดเพิ่มบัญชีอื่นแล้วให้มาเลือกที่คำว่า Google เนาะตัวนี้กดเข้าไปให้กดดำเนินการต่อ หลังจากนั้นมันจะเข้ามาในาน้านี้ให้กดมาทีสางบัญชีตัวนี้ให้เลือกสำหรับตัวเองอันนี้มันจะให้ใส่ซื้อและนำสกุลให้ป้อนซื้อทีว่ว่าทุกคนอยากใส่เนาะซื้อหลนซญเอ,อย่อใก็ได้ เป็นซื้อเถะก็ดีป่อนใส่เลยเนาะนามสกุลนมันบวบางครับไปจะใส่ก็ได้หรือว่าบาใส่ก็ไนนะด้เนาะแล้วเต่้หลังจากนั้นพอมหาหอนานี้ให้ป่อนวันเดือนปีเกิดแล้วก็เพศ ผิดยิง่งผิดสายก็วาันไปหรือว่าผิดสองนะเนาะผิดสองอาจจะบ่มีผิดสายหลังจากนั้นให้กดถัดไป พอมาหอนั้นนี่มันจะให้เลือกมันสี Gmail ที่ทาง Gmail สร้างมาให้เขาเลือกเนาะมันจะมีสองหูแบบหูแบบที่1คือตัวนี้และที่สองก็คือตัวนี้และอันที่สก็คือให้เรากำหนดสร้างเองแล้วแต่สะดวกเนาะจะกดสร้างเองก็ได้แต่สำหรับข้าพเจ้ามันจะ เลือกเอาอันที่หนึ่งเนาะที่ Gmail ้างมาให้ลนะอันนี้กดใส่วงมุนเลยเนาะอันที่หนึ่งหลังจากนั้นให้กดถัดไปพอมหาหอนานี้ให้ด่าป้อนรหัสผ่านรหัสผ่านที่เวาสางเอง้างไวเ้เราต้องเดือจดเนาะ หมดจดหรือว่าหลังจากที่สร้างแล้วก็ให้แคบหน้าจอไว้กระได้คือกันมีทั้งตัวพิมพ์หน่อยตัวอักขระและตัวเลขพอสำเร็จแล้วก็ให้กดถัดไปพอมหาหอดหน้านี้มันจะให้ป้อนหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าป้อนเบอร์โทรใส่ก็ให้ทุกคนป้อนเบอร์โทรใช่เลยเนาะหรือว่าจะกดข้ามไปกน ก็ได้ทางด้านรุมนี้แต่ว่าข้าพเจ้าจะกดถัดไปนะเพราะว่าได้ป้อนไม่เล็กไปแล้ว mm hmm. พอมหาหอนานี้ให้กดถัดไปอีกคือเก mm ่า hmm. แล้วก็มาอ่านเบิงนโยบายความเป็นส่วนตัวเนาะ mm hmm. แล้วก็กดยอมครับฉันยอมรับทางรุม นี่เพียงเท่า,ทานี้ก็สำเร็จแล้วเนะาะบัดนี้เราจะมากวดเบิงว่าอีเมลที่เราตั้งมันได้แทนหรือบอให้กดมาที่โปรไฟล์นีเนาะนี่นี่จะเป็นสอ gmail ของเรามันสี gmail ที่เราสาร้างหมเนาการสารัาง gmail ก็ มีเพียงเท่านี้ผิดผลาดประกันใด้ก็ขอถทดขอภไปเลยขอบใจสำหรับทุกคนที่รับชมคลิปอย่าลืมด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เห็นคลิปต่อไปและเพื่อบรรยห้ผ่านคลิปต่อต่อไปเนาะบายบายทุกคน